Hey, show yourself. I want you.
No dead, no dead, I'm immortal.
I want
โอเค
I I want to see you. I want to see you. Show yourself. Give me a sign. Any sign. นั่นไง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 ถ่ายถ่ายถ่าย
เฮ้ยนี่นี่นี่
strong flashlight กับ
ผีชื่อพอลโทมัส Ghost also seem response to everyone. ทุกคนเรียกชื่อมันได้ แล้วก็ใช้ crucifix ใช้ smudge stick
เอาละกินข้าวร้านนี้ปวดท้องอีกละ
quest ทำยากหมดเลยนะเนี่ย
Hello, Paul.
ล่าหาให้เจอเลย Where are you?
We are here.
เกลียด
We are here. No, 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 no.
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นวิทยุ
แถวนี้แถวนี้วิทยุแบบคลื่นรบกวนเยอะ
เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย
เฮ้ยกระดูก
ไหนกระดูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปกระดูกครับได้ได้เงินครับ
หนูไม่มีกล้องอ่ะแชร์หน่อย
วิทยุอยู่ห้องห้องเดิมเลย
ไหนห้องไหนเย็นไหมน้องมิ้น
นี่นี่นี่พี่
เฮ้ย เมื่อกี้ห้องนี้ดังป่ะคุณฟิลเนี่ยห้องเดิมเหมือนที่คุณฟิลตายเลย
เออนี่ไงนี่ห้องนี้
ห้องน้ำ
ระดับระดับเท่าไหร่ครับ
อุ้ยพี่พี่อยู่ในห้องน้ำเขาเขาอยู่ในห้องน้ำพี่เขาอยู่ในห้องน้ำ
โยน ไหนวะมันพี่มองไม่เห็น
มันมันมีพี่มันมีอุณหภูมิอุณหภูมิต่ำพี่
นี่อยู่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นะคุณฟิลโยนไอ้เครื่องเครื่อง อี เอ็ม เอส ไปเข้าใน
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ มันเขาอยู่ตรงนี้
spirit box มาเลยพี่
อ๋อโอเคโอเค
เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาหายไปไหนละเอ้าไอ้ผีเวรเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำพี่เขาอยู่ในห้องน้ำอุณหภูมิต่ำเนี่ยตรงนี้หน้าหน้าห้องน้ำเนี่ยที่หนูยืนเนี่ย
อ๋อเออเออจริงด้วยจริงด้วย
คุณฟิวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย what the fuck
สัตว์เฮ้ย
fucking Paul.
พี่ยัง
What do you want?
Calm
What do you want?
มึง poltergeist ป่ะเนี่ยไอเวน
calm down อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่าเอาไม้กางเขนไปไอ้ผีโง่นี่นะ
บิด <laughs> กูมีไม้กางเขนมึงสู้กูไม่ได้หรอก
Eat my crucifix.
กูมีแค่ไฟฉาย
Eat that.
เฮ้ยพี่พี่พี่เขาโมโหพี่
No. Nope.
พี่เอาไม้กางเขนขังเขาดิ
เราต้องมี quest คือ
ไม่ได้
quest เราคือต้องเจอผีถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็อ่าไปไปไปอุ้ยนี่ไง
อะไรมึงแห่อะไรครับ
No ให้อะไรปากเหม็น You smell like shit. Fucking Paul. You smell like shit.
ด่าผีพี่ spirit box ใครเอามาไหม
ไม่ได้เอามาเลยป้าป้าป้าเดี๋ยวลงไปเอาของก่อน
อ้าว
เดี๋ยวมันอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ย Paul fuck you Can you hear me Paul
Fucking noob ghost
Eat my smudge stick. You smell good? It smell good? Huh? It smell good? No, no, not adult.
เฮ้ยเขาพูดได้
Hey, hello, Paul. Adult. You are adult. Okay. I know, I know. No attack.
What What do you want?
No.
What do you want? Oh. No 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 don't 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 hurt me please.
Come to me, you fucking shit, you Paul.
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่พี่อย่าไปท้ามัน
No, show, give me a sign.
No no no
Show something.
don't
Show something more.
don't don't
เรารอ
I want more.
attack
ถ่ายรูป
Give me a sign.
don't attack
Give me a fucking sign.
don't don't hurt me
You Paul piece of shit.
พอโอ้พี่ฟิวไม่พี่พี่ไม่ท้าผีอย่าง
Show yourself.
Nah.
เดียวเลยว่ะ
Are are you hungry?
You want to suck my dick?
เฮ้ยเขาเขียนเขาเขียนเขาเขียนเฮ้ยสัญลักษณ์ซาตานนี่อาจจะเป็น demon นะเนี่ยไม้กางเขนน่ะ
พี่เขา
No dead.
เขาครบ
No dead. No fucking dead.
เขาครบแล้วนะพี่ เวลาครบแล้ว
I am immortal, okay? I am immortal. Blah blah blah.
โอเค
พี่พี่มาซ่อนพี่มาซ่อน
บลา
เวลาเวลาครบแล้วพี่
ไม่ซ่อนครับ
ไม่เป็นไรไฟไฟยังไม่กระพริบ
ไม่กระซ่อนครับกลับบ้านแล้วครับไปไปแล้วครับ
ไป go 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 กลับรถจอดเร็ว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 
ไปละท้ามันไว้เยอะเดี๋ยวมันจะหักคอจริงเดี๋ยวมันน่าจะเป็น demon เนี่ยเชื่อดิมันมันเขียนสัญลักษณ์ซาตานด้วยอะ
พี่เกือบเกือบโดน
นี่นี่นี่เมื่อกี้ตอนเราไปบูตอนเราไปบูลลี่มันระดับสิบเลยนะเว้ย
เออระดับสิบเลยอะระดับสิบเลยแม่งโคตรโกรธอะ
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปกับ crucifix เลย
ไม่ได้ถ่าย เออ
crucifix ก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่
กันนะ
ไปผมมี fingerprint
หนูอยู่ด้านนอกรอนะ
ไหนไปด้วยกันดิ
ไปด้วยกันดิเฮ้ย
เฮ้ย หนูไม่อยากโดนนะ
ไม่มีใครอยากโดนทั้งนั้นแหละครับ
ไม่ทานแล้ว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 
I'm come back.
I'm back I'm back I'm back
โอ้นี่ไงมี fingerprint
อ๋อ fingerprint โอเค spirit นี่ไง fingerprint ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
สรุปว่าตัวอะไร
No, not here, not here. เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายถ่ายถ่ายผีไหมถ่ายผีไหม
ถ้าถ่ายผีต้องให้ผีออกมาให้ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมันก่อน
พี่ แต่มันจะฆ่าเรานะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่ตอนที่ไฟตอนที่ไฟกระพริบแบบเดี๋ยวพวกเราวิ่งจุกเข้าตู้เลย
เออใช่ Hey hey
เปิดตู้ไว้ก่อนแล้วกัน
show yourself show yourself Paul. I want you. I want to take a picture of you. No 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 adult. No.
เฮ้ยโทรศัพท์สั่นว่ะ
Give me a sign. Show yourself. Show me.
I want look your body, okay?
Show yourself. Show yourself, Paul. Show yourself. Show yourself.
I need
Show yourself.
Take photo you
You fucking Paul. Show yourself. I want you now.
Show me.
ถ้าไฟถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่วิ่งอะนะ
Give me a sign.
ได้พี่
Fucking do something, man.
เฮ้ยเวลาถ่ายเรากดคลิกซ้ายคลิกขวาปะ
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
พี่
เริ่มละปะ
มาแล้วพี่
No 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 มันไฟไฟไฟฉายยังไม่กระพริบคุณฟิว
โอเคโอเค
ไฟฉายกระพริบอะค่อยเข้า
Hey, show yourself. I want you.
No dead, no dead. I'm
I want-
immortal, okay?
I I want to see you. I want to see you. Show yourself. Give me a sign. Any sign. นั่นไง
เฮ้ยนี่นี่นี่
ถ่ายถ่ายถ่าย
เฮ้ยไปไปพอแล้วภารกิจสำเร็จแล้วไปไป
ไป ไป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 แล้วไปเว้ยไปเว้ยไปไป
Go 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 go
วิ่งวิ่งวิ่งไปละยังไงยังไงมามาแล้วมาแล้ว
กูชิบหายเลยค่ะ
ไปแล้ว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 
เฮ้ยทำไมเราไม่เอาไม้กางเขนไปปาอัดหน้ามันวะ
เออลืมไปเลยที่ถืออยู่
โถคุณฟิว
พอละพอละพอละเอาปลาไปเออเออ
เดี๋ยวตายพอพอพอตอบ
เออทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดเออ
ตอบคำถามตอบคำถามสรุปตัวอะไร
spirit ชอบ spirit
อ่าสปิริตพี่
fingerprint fingerprint
ไอ้เหี้ยกลัวชิบหายเลยสัตว์
อย่างฮา
มันโผล่มาให้ถ่ายจริงๆเลย
นี่นี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดูรูปให้ดูรูป
มันถือเคียว
นี่ทิ้ง
ไหนไหนไหน
ด้วยพี่
นี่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 
มันถือ
หยิบขึ้นมาดูหยิบขึ้นมาดู
มันถือเคียว ไม่ดูในสมุดก็ได้
ไม่ไม่ในสมุดมันไม่ชัดไงอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วถ่ายเห็นตูดมันด้วย
สมุดมันไม่ชาร์จ เออ
ถ่ายตูดมัน
มันขันตูด
มัน มันมันถือเคียวด้วยพี่เกือบโดนเคียวจ้วงตาตาย
ใช่ใช่เป็นผีถือเคียว แต่เมื่อวานพี่โดนผีคุณยายค่ะถือเคียวเหมือนกัน
bye bye พอ พอพอ fucking noob ghost noob ไอสัตว์กาก
ปะปะกลับบ้าน
เรามา
หายเลย
กลับบ้านกลับบ้านกันดีกว่า
เรามาท้า ขอท้าก่อน
ไป
ระวังโดนแหกระวังโดนเลยนะระวังโดนปิดไฟไอ้ปิดประตูเหมือนผมนะ
ไปย่อๆใส่ อย่า อย่าอย่าเข้าอย่าเข้าพี่อย่าเข้าประตู
Easy bro Easy blue kiss kiss my ass
ไอ้เหี้ยนี่โคตรกวนตีนเลย
you want to suck a dick
ด่าผีหายเลย
มันต้องทาอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบโผล่ตัวออกมา
เออแปลว่าอยู่ด้วยกัน
ไปกลับบ้านกัน
อยู่ด้วยกันสองคนไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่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 
พอเล่นเป็นแล้วแม่งแบบมันว่ะ
ไอ้เหี้ยด่าผีพี่เลยสัตว์
เริ่มเริ่มเป็นอะไรเงี้ ยเริ่มเป็นอะไรเงี้ย
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ได้มาหกสิบ
อืม หกสิบอย่างแจ่ม
เฮ้ยหกหกสิบเหมือนกัน
นิ่มๆ
ไอผีโง่
เวลเราได้เยอะด้วยดิ
อุ้ยขึ้นเวลสี่ละ อุ้ยน้องมินเวลหกอ่ะ
ผมเวลห้าแล้ว
อืมหก
น้องมินนำเลยเวลหกละ
หนูไม่ตายเลย